ประกันรถยนต์นะคะมีมากมายหลายประเภทวันนี้ค่ะ ถ้าเราจะทำประกันรถ เราจะเลือกทำประเภทไหนดีนะ มาฟังกันค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยที่ประกันชั้น1ค่ะ ประกันชั้น1นะคะ เหมาะกับรถแบบไหน รถใหม่ป้ายแดงออกจากศูนย์ ทั้งเงินสดเงินผ่อน โดยเฉพาะถ้าเกิดผ่อนอยู่เนี่ยก็ควรยิ่งต้องทำชั้น1นะคะ ชั้น1เนี่ยค่ะ จะให้ความคุ้มครองกว้างสุด แล้วก็สูงที่สุด และก็แน่นอนนะคะ เบี้ยประกันก็จะสูงตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ประกันชั้น1นะคะ เหมาะกับใครแนะนำว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดขับรถเป็นนะคะ คนที่ยังไม่ค่อยที่จะมีความชำนาญในการขับขี่สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะรถที่ต้องใช้บ่อยๆ เนื่องจากว่าพอเราใช้บ่อยอะค่ะ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็จะมากกว่าด้วยนั่นเองค่ะ ถัดจากชั้น1ก็เป็นประกันแบบ2บวกค่ะ2บวกนี้นะคะ ก็จะให้ความคุ้มครองที่ใกล้เคียงกับประกันชั้น1มากที่สุด2บวกนะคะ ให้ความคุ้มครองกรณีไหน รถชนรถ หมายถึงรถที่ชนกับยานพาหนะทางบกนั่นเอง โดยที่จะให้ความคุ้มครองทั้งกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกและฝ่ายผิด แล้วก็ซ่อมทั้งเขาและเรา ที่สำคัญนะคะ ตัวประกัน2บวกเนี่ยอย่างที่บอกว่าให้ความคุ้มครองใกล้เคียงกับชั้น1นั่นก็คือคุ้มครองในกรณีสูญหายไฟไหม้ด้วย และก็ตัวที่เอมมี่อยู่เนี่ยนะคะ ของชับสามัคคีประกันภัยทีมอาจารย์แดงเนี่ยบางแผนของ2บวกนะคะ เราก็จะมีความคุ้มครองกรณีน้ำท่วมแถมให้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบประเภท3บวกค่ะ ซึ่ง3บวกเนี้ยนะคะก็จะให้ความคุ้มครองเหมือนกับ2บวกทุกอย่าง แต่ต่างกันในเรื่องของการไม่คุ้มครองกรณีสูญหายและไฟไหม้นะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมด ความคุ้มครองอย่างที่บอกก็คือรถชนรถนะคะ รถที่ชนกับยานพาหนะทางบกนะคะ ซ่อมให้ทั้งกรณีเราถูกเราผิด แล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเราค่ะค่ะสำหรับ2บวก3บวกนะคะ เหมาะกับรถประเภทไหนก็อาจจะเป็นรถที่มีอายุเกิน 10 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำชั้น1ไม่ได้นะ หรือว่า เพื่อนๆที่ต้องการค่าเบี้ยที่ไม่สูงนะคะ แต่ต้องการความคุ้มครองที่ใกล้เคียงกับชั้น1นะคะ โดยตัวประกันที่เรามีนะคะของชับสามัคคีประกันภัยเนี่ยสำหรับ2บวกและ3บวกนะคะ เรารับได้ถึงอายุรถไม่เกิน 25 ปีเลยค่ะทีมอาจารย์แดง2บวก3บวกเก๋งหรือกระบะก็ราคาเดียวกันค่ะ โอ้โห เจ๋งไหมสำหรับ2บวกนะคะ จ่ายค่าเบี้ยเพียงปีละ 5,500 บาทเท่านั้น ส่วน3บวกเนี่ยจ่ายเพียงปีละ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยเก๋งหรือกระบะราคาเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าจะเลือกทำเป็น2บวกหรือ3บวกเท่านั้นเองค่ะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะก็คือประกันชั้น3ค่ะ ตัวชั้น3เนี่ยนะคะ เอาง่ายๆเลยเนี่ยคือเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบคุ้มครองตัวรถเรามากนัก อาจจะเป็นรถที่แบบอายุเยอะไปแล้ว หรือว่าไม่ค่อยจะได้ใช้นะคะ นานๆเอามาใช้ แต่เหตุผลสำคัญนะคะที่อย่างน้อยเราควรจะมีประกันชั้น 3 ไว้เนี่ยก็คือเอาไว้คุ้มครองคู่กรณีนะคะในเคสที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดเนาะเพราะว่าตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีการจ่ายค่าเสียหายให้กับบุคคลภายนอกนะคะในเรื่องของค่ารักษาและก็เสียชีวิตเนี่ยสูงถึง 500,000 บาทแล้วก็ในกรณีของทรัพย์สินนะคะของคู่กรณีเนี่ยจ่ายให้1 ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุของบุคคลที่อยู่ในรถอีกเนี่ย 200,000 บาทที่สำคัญเลยนะคะตัวชั้น3เนี่ยมีประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาซึ่งคุ้มครองให้เนี่ยสูงสุดถึง 300,000 บาทด้วยค่ะ เห็นไหมคะวันนี้ค่ะเราจะเลือกทำประกันรถประเภทไหนนะคะ1 2บวก3บวกหรือ3ดูวัตถุประสงค์ในการใช้รถของเรานะคะแล้วก็เลือกประเภทประกันที่เหมาะสมนะคะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย โปรของเราตอนนี้นะคะมีหลายตัวที่แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน24 ชั่วโมงด้วยและเป็นโปรพิเศษที่มีจำกัดนะคะใครสนใจรีบติดต่อเลยนะคะดิฉันเอ๋ วัชราวลีลูกศิษย์อาจารย์แดงค่ะ